วกับทองกวาวสองหนุ่มสาวบ้านนอกเป็นคู่รักกัน รักกันมานานหลายปีแล้วท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของพ่อแม่ฝ่ายหญิง เพราะอยากให้ลูกสาวได้คบกับเจิดลูกชายของเศรษฐีมากกว่า ทองกวาวเป็นอะไรจ๊ะทำไมทำหน้าไม่ดีเลย ก็แม่ฉันนะสิจ๊ะพี่คราว ให้ไปดูหนังกลางแปลงกับพี่เจิด ฉันไม่อยากไปเลยอ่ะ ฉันอยากอยู่กับพี่คราว ช่วยพี่คราวทำนามากกว่า ไม่ไปไม่ได้เหรอ ปฏิเสธแม่ของทองกวาวไม่ได้เหรอจ๊ะ ไม่ไปไม่ได้นะสิจ๊ะพี่คราว ฉันน่ะไม่อยากไปสักนิดจ้ะ ให้อยู่ดูควายดูทุ่งนาดูนกดูไม้กับพี่คราวยังดีสักกว่า ไม่เห็นอยากจะไปดูหนังกลางแปลงเลยสักนิด ถ้าทองกวาวขัดไม่ได้ก็ไปเถอะจ้ะ พี่ไม่ว่าอะไรหรอก นี่ พี่คราวไม่ห่วงไม่ห่วงฉันเลยเหรอจ๊ะ จะให้ฉันไปกับไอ้เจิดน่ะ ไม่หึงกันสักนิด ฉันน้อยใจแล้วนะจ๊ะ หวงสิ พี่หวงแล้วก็ห่วงทองกวาวมาก แต่พี่อ่ะจะชวนไอ้แว่นแอบตามไปห่างๆ ไม่ให้ไอ้เจิดมันทำอะไรทองกวาวได้หรอก สัญญานะจ๊ะว่าพี่คราวจะแอบตามไป สัญญาสิจ๊ะ เรื่องอะไรพี่จะปล่อยให้ทองกวาวไปกับไอ้เจิดแค่สองคน พี่ไม่ปล่อยให้มันทำอะไรทองกวาวของพี่ได้หรอกจ้ะ จ้ะ ทองกวาวเชื่อ ถ้าอย่างนั้น ทองกวาวจะไปแต่งตัวแล้วล่ะจ้ะ ทองกวาว ทองกวาว อุ๊ย เสียงแม่มาแล้วจ้ะพี่คราว พี่รีบหลบไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่เห็นเข้า ไปทางโน้น ทางขวามือนะจ๊ะพี่ ได้จ้ะ ยังไงเย็นนี้เจอกันที่หนังกลางแปลงนะ จ้ะพี่คราว ทองกวาว อยู่นี่จ้ะแม่ จ๋าแม่ แม่อยู่นี่จ้า อยู่นี่เองแม่ตามหาซะตั้งนานแน่ ไปไหนมาฮะ ไม่ได้ไปไหนจ้า ฉันไปเก็บดอกไม้เอามาไหว้พระ แล้วฉันก็มานั่งพักเหนื่อยตรงนี้แหละจ้ะแม่ มามัวเก็บดอกมงดอกไม้อะไรกันฮะ ไปแต่งเนื้อแต่งตัวได้แล้ว เดี๋ยวพ่อเจิดจะมารับไปดูหนังกลางแปลง แต่งตัวให้สวยๆนะลูกนะ แต่งไปไหนจ้ะแม่ ก็อีแค่ไปดูหนังกลางแปลง ทำยังกาจะเข้าเมืองอย่างนั้นแหละ เอ๊ะ จะไปดูหนังกลางแปลงหรือไปไหน ก็แต่งตัวให้มันดูดี สมฐานะสิจ้ะลูก ไปเถอะนะ ฉันไม่ไปไม่ได้เหรอจ๊ะแม่ ไม่ได้ ยังไงก็ต้องไป ผู้ใหญ่เขาคุยกันไว้แล้ว แม่เองก็รับปากพ่อเจิดเอาไว้แล้วด้วย ว่าจะให้ทองกวาวไปกับเขา ไปแต่งตัวอย่าดื้อกับแม่ ไปกันสองคนมันจะดูไม่งามนะจ๊ะแม่ ชาวบ้านชาวช่องเขาจะนินทาเอาได้ ว่าฉันกับไอ้เจิด เอ้ย ว่าฉันกับพี่เจิด มีอะไรกัน อุ้ย ไม่มีใครเขาคิดลึกซึ้งอะไรกันขนาดนั้นหรอกจ้ะ ดูหนังกลางแปลง หนุ่มสาวที่ไหนเป็นแฟนกันเขาก็ไปด้วยกันทั้งนั้นแหละ แม่จะให้นางบุปผามันไปด้วย ถ้าบุปผาไปทองกวาวไปก็ได้จ้ะแม่ หญิงสาวถอนหายใจยอมรับปากแม่ บุปผาเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอที่แม่รับมาอุปการะเลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเด็กเพราะพ่อแม่ของบุปผาตายไปหมดแล้ว สวยแล้วล่ะทองกวาวแกนี่สวยจริงๆเลยนะยิ่งดูก็ยิ่งสวยล่ะ แกก็สวย ฉันไม่ได้สวยมากกว่าแกสักเท่าไหร่หรอกบุปผา หืม แกนี่ทำเป็นถ่อมตัวสวยขนาดนี้ถึงว่าล่ะมีแต่คนแย่งแกน่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากให้ใครมาแย่งหรอกนอกจากพี่คราวแกก็รู้นี่บุปผาว่าฉันรักพี่คราวมาก นี่ดีนะที่ป้าแกไม่คิดจะหาผัวให้ฉันฉันก็เลยได้คบกับพี่แว่นอย่างสบายใจอ่ะ อย่าเพิ่งดีใจไปยังไงแกก็เป็นหลานสาวแท้ๆของแม่ยังไงซะแม่ก็ต้องหาผู้ชายมาให้แกอยู่แล้วล่ะ อุ๊ยถ้าอย่างนั้นฉันต้องรีบท้องกับพี่แว่นป้าแกจะได้จับคู่ให้ฉันไม่ได้ บุปผาน่าเกลียดจริงเชียวมาท้องมาท้องอะไรจ๊ะ บุปผาหัวเราะร่วนพออกพอใจที่ได้แหย่ให้เพื่อนหัวเราะ แล้วเธอกับพี่ขาวไปถึงไหนกันแล้วอะทองกวาว จะบ้าเหรอเราสองคนแค่คบกันถึงหนงถึงไหนอะไรน่าเกลียดอีกแล้วนะบุปผา จริงเหรอ ไปลักลอบพบกันบ่อยๆกลางค่ำกลางคืนก็ออกไปไม่มีอะไรจริงอะ จริง ฉันไม่ไวไฟขนาดนั้นหรอกนะแล้วที่ฉันต้องลักลอบคบกันกับพี่คลาวออกไปพบกันตอนกลางค่ำกลางคืนก็เพราะว่าตอนกลางวันมันหาโอกาสเจอกันได้น้อยนะสิถ้าไม่ออกไปตอนแม่หลับจะให้ฉันไปตอนไหนล่ะ แล้วเธอล่ะกับพี่แว่นมีอะไรกันหรือยัง ไม่บอก นี่มีเรื่องปิดบังกันเหรอก็ไหนเราสัญญาว่าจะไม่มีเรื่องปิดบังกันไง ไม่ได้ปิดแต่เรื่องแบบนี้ใครเขาเอามาบอกกันพร่ำเพรื่อละจ๊ะแหมถึงเราจะเป็นญาติกันก็เถอะเรื่องนี้ฉันไม่พูดหรอกจ้ะ บุปผาหัวเราะไม่หยุดช่วงเย็นเจิดมารับทองกวาวพอเห็นเธอก็มองอย่างพออกพอใจ ทองกวาวของพี่สวยที่สุดเลยจ้ะสวยที่สุดในหมู่บ้านเลยนะเนี่ย ฉันไม่ใช่ของใคร พี่เจิดอย่าพูดแบบนี้อีกนะ จะมาพูดว่าฉันเป็นของพี่เจิดมันไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่ใช่อีกเดี๋ยวก็ใช่จ้ะเพราะถึงยังไงแม่ของทองกวาวก็ต้องยกทองกวาวให้กับพี่อยู่แล้วจะตอนนี้ตอนไหนก็เหมือนกันฉันไม่ใช่ของใครที่สำคัญฉันไม่ใช่ของพี่เจิด น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนับประสาอะไรกับใจคนละจ๊ะ น้องทองกวาวพี่จีบทุกวันหยอดคำหวานทุกวันยังไงน้องทองกวาวก็ต้องใจอ่อนสักวันน่ะ แต่หินอย่างฉันไม่อ่อนง่ายๆหรอกนะพี่เจิด ทางที่ดีพี่เจิดไปชอบคนใหม่เถอะ ผู้หญิงสวยๆในหมู่บ้านเรามีออกตั้งเยอะแยะ ทำไมจะต้องมายุ่งกับฉันด้วย เจิดหัวเราะชอบอกชอบใจ ถือคติว่าผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรัก เจิดพาทองกวาวออกไปดูหนังกลางแปลง มีคนมาขายของมากมาย แว่นกับคราวแอบตามมาดูอยู่ห่างๆ ไหนวะไอ้คราว ทองกวาวของมึง คนเยอะออกขนาดนี้ ลานกว้างออกขนาดนี้จะไปหาที่ไหนวะ กูก็มองหาอยู่อะยังไม่เห็นเลย แต่ก็อย่างว่าน่ะนะไอ้คราว ถ้าทองกวาวมาน้องบุปผาก็ต้องมาด้วย เอ้ย น้องบุปผาของกูอยู่ในวันเนี่ย เขาก็ต้องมาด้วยกันอยู่แล้วอะแม่ของทองกวาวเขาไม่ปล่อยให้ทองกวาวมากับไอ้เจิดสองคนหรอกนะ เฮ้ย นั่นน้องบุปผาของข้านั่งอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีทองกวาวว่ะข้าไปก่อนนะเว้ย บุปผาบุปผาอ้าพี่แว่น นึกว่าจะมิมาซะแล้วนะเนี่ย แอบมานั่งกับพี่เร็ว เราไปนั่งตรงโน้นกันเถอะ ไม่ได้ เดี๋ยวถ้าป้าแกว่า ป้าแกสั่งให้มาดูแลทองกวาว แล้วทองกวาวไปไหนซะล่ะ ไม่เห็นเลย ก็เห็นบุปผานั่งอยู่คนเดียวเนี่ย ก็อยู่กับไอ้พี่เจิดนั่นแหละ ไอ้พี่เจิดมันพาไปซื้อลูกชิ้น ฉันก็ขี้เกียจไป ฉันก็นั่งอยู่นี่แหละ เพราะว่าฉันก็มองหาพี่แว่นอยู่ แล้วนี่พี่คราวมาหรือเปล่า มาจ้ะ ไอ้คราวมันก็ตามหาทองกวาวอยู่อะ มันไม่อยากให้ทองกวาวคลาดสายตา เดี๋ยวไอ้เจิดทำอะไรทองกวาวเข้า เฮ้ย พูดถึงไอ้เจิดนี่มันก็ตื้อจริงๆนะพี่ ดูสิ ทองกวาวบอกว่าไม่รักไม่รัก ก็ยังตื้ออยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะสิ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ใครๆในที่นี้ก็รู้ทั้งนั้นนะว่าทองกวาวเกลียดมันจะตาย มีไอ้เจิดนั่นแหละที่มันไม่รู้ตัวว่าทองกวาวเกลียดมันแค่ไหนเนี่ย เฮ้ย พูดแล้วอารมณ์เสีย ไปเถอะพี่อยากกินลูกชิ้นไปซื้อลูกชิ้นให้ฉันกินหน่อย ได้เลยจ้ะคนสวย